นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทาภิกขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนาสิกาโลติ อิมัสสมิงสติอิทังโหติอิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชชติอิมัสสมิงสติอิทังนโหติอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌันติ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปาปัจจยาสลายตนัง สลายตนะปัจจยาผัสโส ผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยา ภาโวภาวะปัจจยาชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกาปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสสัมภวันติ เอวเมตัสสะเกวาลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมี เวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณังโสกาปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้น เพราะความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้